สวัสดีจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเราเลี้ยงปลาดุกเนาะจ้ะเนาะ เราจะมาล้างบ่อจ้ะ แต่เราจะมาดูหลังจากล้างบ่อเสร็จเนาะ แล้วก็ปล่อยน้ำให้มันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูความน่ารักของปลาดุกเลยจ้ะ